เจอกันที่สวนสัตว์เขาเขียวค่ะทุกคน ทุกคนดูแถวหมูเด้ง โอ้ my god อันนี้คือแถวหมูเด้ง สงสัยจะไม่ได้ดู พี่ไม่ใช่หมูเด้งนะคะ พี่เด้งได้
สวัสดีค่ะเฉย
สวัสดีค่ะ
คุณเป็นใครเนี่ย
ต้องพูดว่าอะไรอ่ะเอาไว้นะ
แล้วลองเปิดคลิปแบบคนปกติไหม
นี่ไง
มา
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่
แบบคนปกตินะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แล้ว
เอาแบบเดิม
พวกเราครอบครัวไข่หวาน วันนี้พวกเราจะไปพัทยากันนะครับทุกคนเราก็ไปพัทยากันอยู่ที่เดียวเพราะว่าเราไม่รู้จะไปไหน
ใช่
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่าเพิ่งลงมา2 EP กล้องไปไหนเนี่ยกล้องไปไหน <laughs> ตอนนี้เรายังอยู่ที่บ้านเช่าบ้านหลังแรกที่เราเช่าอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวไปลาน้ำหวานเสร็จเราก็จะไปลาเด็กดำกับพี่ไข่ขาวแล้วก็ไข่เจียวที่บ้านนู้นน้ำหวาน อ้าว <laughs> น้ำหวานอยู่ข้างล่าง ทำไมคุณไม่บอกผม ทำไมคุณไม่บอกผมอยู่นี่ น้ำหวาน
ขึ้นไปร้านน้ำหวานก่อน
เอาโทรศัพท์ถ่าย
โอ้ยหลับอยู่
น้ำหวาน
กูอยู่นี่อีแก
น้ำหวานของพ่อ โอ้เขารักกันค่ะทุกคน เดี๋ยวมานะหวาน อยู่คนเดียวนะ ใช้ชีวิตหาข้าวกินเอง ตะขี้ตะเกียวเอง
เดิม
<laughs> ล้อเล่นมีคุณยายดูแลนะคะเดี๋ยวคุณยายมาดูแลน้ำหวาน
เลย
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
แม่อยากอุ้มบ้างอ่ะ แม่อยากอุ้มบ้าง แม่อยากอุ้มน้ำหวานบ้างค่ะ อุ้ยวายวายแม่อยากอุ้มน้ำหวานบ้างค่ะ
เป็นไงระหว่างพ่อกับแม่ ระหว่างพ่อกับแม่
โอ้นิดเดียวนิดเดียว bye bye คลิปเฉยๆ bye bye คลิปเฉยๆไปละเดี๋ยว เราจะไปพัทยากันนะคะน้ำหวานไม่ต้องคิดถึงแม่นะ
ดูหน้าด้วย
อุ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อุ้ยอย่าเพิ่ง
ว้าย
ปั่นจักรยานปั่นจักรยานไม่ปั่น
ไปแล้ว
ไปทุกคนเราไปลาไข่ขาวกับเด็กดำกันดีกว่าแล้วก็ไข่เจียวที่บ้านโน้นเปิดประตู อันนี้ก็คือบ้านใหม่ ประตูอยู่ข้างหน้าแต่เข้าไม่ได้นะทุกคนต้องไป <laughs> เข้าข้างหลัง ค่ะ โอ้อันนี้ใคร คนนี้น้องหำนี่นะ น้องหำ น้องหำเดี๋ยวแม่มานะ พี่ดอด
เปิดไฟไหม
พี่ดอด มาบ๊ายบายเด็กๆกันก่อนนะคะทุกคนไข่ขาวไข่ขาว ไข่ขาวเดี๋ยวแม่มานะอ้าว หมื่น แมวหมื่นไข่ขาวแม่ไปเที่ยวนะเดี๋ยวมานะ แม่ไปเที่ยวเดี๋ยวมานะ
แม่ไปเลย
มันเคี้ยว
แม่ไปเลยครับ
มันเคี้ยวนุ่นด้วยดอน ไป กว่าจะได้ไป นี่นี่นี่ ช็อตเด็ด
อ้าวเป็นไรอ่ะ อ้าว
อย่าตีกัน นี่ไข่ตีน้องทำไมลูก น้องหนอดโดนตี
เนี่ย
ไปหาไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียวร้องทำไมลูก ไข่เจียวมานี่เลย
อืมว้าว
ไข่เจียว ไปหาพ่อก่อนหาพ่อก่อน หาแม่เหรอหาแม่กันหาแม่กันโอ้ตัวหนักมาก ไข่เจียวทำไมตัวหนักอย่างนี้อะคะ ดิ้งดิ้งดิ้งดังดิ้งดิ้งดิ้งดังดิ้งดังดิ้งดังไข่เจียวหนักประมาณ6 โลค่ะทุกคนแล้วน้องก็เป็นไส้เลื่อนด้วย
อืม
เดี๋ยวแม่มานะ ไปหาพ่อไป
อืม คีออนมาก
กว่าจะได้ไปข้างนอกแต่ละทีก็จะต้อง ลาให้ครบทุกคนเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
อืม
นี่ไข่เจียวหน้าเหมือนพี่ไข่เลยดูมันดูมัน
อืม
เนี่ยไข่เจียวขี้อ้อนมากเลยทุกคนไข่เจียวอยู่เป็นนะ ไข่เจียวอยู่เป็น เดี๋ยวมานะลูก เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวรีบมาหานะ ถึงเวลาที่เราต้องไปแล้วทุกคนเดี๋ยวมันจะดึก
ตี 2ก็เคยไปมาแล้วพอ
เธอพูดอะไร
ฉันพูดเรื่องจริงทั้งนั้นจ้ะ
ไปกันเถอะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พัทยานะทุกคนบ๊ายบาย
วนขึ้นนี่ได้แล้ว
ขณะนี้เวลา 5:30 เราถึงที่พักกันแล้วค่ะทุกคนครับ
ครับ ไป
ไปเช็คอินก่อนนะทุกคน
ไปเช็คอินกันดีกว่า
ที่พักตอนกลางคืนเงียบมากเหมือนอยู่เขาใหญ่ ถึงแล้ว เอ้ยเป็นหลังเลยค่ะอันนี้เราจองมาเป็นหลัง มี2ห้องนอน ไปทัวร์ วันนี้เรามาพักกันที่ Cross พัทยา Ocean Sphere
นี่เลย คืนนี้
สุดยอดมีโต๊ะด้วย
เหมาะมาก
ใหญ่มาก ข้างล่างจะเป็นที่นั่งเล่น ยังไม่ได้ทัวร์ข้างล่างเลยกุ้ย
ข้างบน
มาดูข้างล่างก่อน อยากดูข้างหลังอ่ะ
นี่ไง
อุ้ย สุดยอด
นี่เรายังเล่นได้อยู่
ทำไมมันใหญ่จังเลย ทุกคนมันใหญ่มาก อันนี้คืนละ6,400เอง ดูในรูปนึกว่าจะเล็กๆ เหมาะกับการเล่นตอนเช้า เจอแน่กุ้ยไปดูข้างบน เดี๋ยว <laughs> ไปดูข้างบน ไปดูข้างบน
ว้าวโหใหญ่
ใหญ่มากอุ้ยอันนี้มีห้องใหญ่
อันนี้
กับห้องเล็ก
สองพัน
สนมาก อุ้ยฟันดำมากค่ะ
หมอเข้าได้แล้วค่ะ
หมอเข้าได้หมอฟันเข้าเลย
หมอเข้าได้นะครับ
ฟันดำมาก ว้าว คนไม่เคยมาเลยเนาะ
นี่ก็คือห้องของผม
นี่ต่อกันเลย
ห้องสาวโสด
ต่อกันเลย
ชั้นสอง
ห้องสามโสดเหรอ
ใช่ค่ะชั้นสองเพราะว่าเราแยกเตียงนอนกัน
เออ
ไม่ข้าก็จะนอนเตียงเดียวกับเอง
ข้าจะนอนเตียงเดียวกับเอง
มาเปลี่ยนนี่ทำไม ห้องน้ำของผมโอ้ยห้องน้ำกว้างอยู่นะ
เออ จริงๆแล้วถ่ายมาจะชั่วโมงนึงแล้ว เรายังไม่ถึงหมูเด้งเลย งั้นคืนนี้ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้กับน้องหมูเด้งดีกว่าเนาะ
อันนี้คืออะไร
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะ
นี่คือเก้าอี้ให้นั่งเหรอ ตอนนี้นะคะ ห้องเราก็ได้ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันนะคะว่าพวกเขาจะตื่นกันหรือยังนะครับ ตื่นไหมนะ เพราะว่าขณะนี้นะคะ 9:04 แล้ว และแล้วก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆครับทุกท่าน ผมให้เวลาพวกคุณอีก 30 นาทีเท่านั้น ผมจะมาปลุกใหม่ ส่วนผมนะครับ ตอนนี้จะต้องอีทกาแฟแล้วในตอนเช้า ความสุขยามเช้าของผมก็คือการได้กินกาแฟนะครับ จะเพิ่มความเย็นนิดนึงนะครับ
ใคร ใคร ใคร
ผมให้พวกผมตื่นมาตั้งแต่ 8:30
ใครแกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
ผม
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาว แกเป็นใคร
เฮ้ยตื่นได้แล้ว
ดูดิยังใส่ชุดนอนอยู่เลย
โอ้
ดู
ดูดิเขามารอตั้งแต่7 โมงอ่ะ
จริงตื่นมาร้องแต่7 โมงดูดิสภาพใส่เสื้ออะไรเนี่ยตื่นแน่ๆโอ้โห
เออ โอ้
เที่ยงแล้วเนี่ยยังไม่ได้ออกเลย
โอ้ ต้องรอเนี่ยโอ้
ผมให้เวลาพวกคุณอีก30 นาทีเท่านั้นผมจะมาปลุกใหม่
ผมเสร็จแล้วค่ะ ไม่ได้หลอกผมตื่นนานแล้วแต่ผม วางแผนการทำงานแกเป็นใคร ด่าฉันทำไมแกต้องการอะไรนี่ตื่นตั้งแต่6 โมง ว้าย สวยมากถ้าไปถึงที่สวนสัตว์เขาเขียวน้องหมูเด้งจะต้องกระโดดเข้าหาพลอยแน่ๆค่ะทุกคนต้องรีบไป เพราะว่าเดี๋ยว น้องหมูเด้งกำลังจะตื่นตอนบ่ายโมงเจอกันที่สวนสัตว์เขาเขียวค่ะทุกคน ดีมากครับ วันนี้พี่กล้วยเป็นคนขับอีกแล้ว
ไปกินข้าวก่อน ไปซื้อการ์ด
สาวถึก
ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาที่ นี่ก็ยังไม่ตื่นกันเลยนะคะ
ถึงแล้วทุกคนปวดหัวมาก ไม่สบายด้วยค่ะโอ้ยคนทำไมตื่นมาสวยขนาดนี้เนี่ยไปดูหมูเด้งหมูเด้งจะต้องรักพี่พลอยแน่เลย
เด้งหลับแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> ก่อนจะมาถึง
ผมถ่ายไปเยอะแล้วพวกคุณ
เต้น เต้น ถึงแล้ว ตอนนี้เราลงจากรถมาแล้ว คือมาถึง จะเย็นแล้วอ่ะ บ่าย 3แล้วหมูเด้งหลับแล้วแน่เลย ตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้นะคะ คนนำทีมก็คือ นี่เลยกล้วยหอมกับพี่มะนาว คนเยอะจังโอ้นี่คือหมูเด้งเหรอ <gasps> ทุกคนดูแถวหมูเด้ง โอ้ my god อันนี้คือแถวหมูเด้ง <gasps> สงสัยจะไม่ได้ดู เราไปดูอย่างอื่นก่อนไหม มาดูเต่ากันก่อน
เต่าเด้งเต่าเด้ง
เฮ้ยใครบอกว่าเต่าเดินช้า เขาเดินไวนะ
เต่ามันร้องอย่างงี้เฮ้ยเต่ามันร้องอย่างงี้แสดงว่ามันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่ ได้ยินเสียงเต่าร้อง แสดงว่ามันผสมพันธุ์กันอยู่ ทุกคน แน่นอน
นี่สองตัวนี้
สองตัวไหน
สองตัวนี้
นี่ไง
ไม่ใช่สองตัวนี้นะ
ไม่ใช่ นู่น นู่นเห็น มันขี่กัน เช่น <coughs> แน่นอน อุ้ยทำไมเครียดขนาดนี้ ค่อยๆก็ได้ ตัวเมียแบบหมดอะไรตายอยากมากอยากผสมพันธุ์กันไหมเนี่ยอยากทราบ
ที่แบบเต่า
ไปแล้วนะน้องขอให้มีความสุขกับชีวิต
มีความสุขมาก
ไปครับพวกเราไปกันต่อ
ตัวเมียมีความสุขมาก
ไปกันต่อ เรามาดูอะไรกันกล้วย
เพนกวิน
เรามาดูเพนกวินเพราะว่าน้องจะโชว์ตอน บ่าย 3:30 มารอดูเพนกวินกันก่อนขบวนพาเหรดของน้อง เฮ้ย มาข้างหน้าเลยน่ารัก
เรา มาดูโชว์แรกตอนบ่าย 3:30
กี่โมง เออ
ซึ่ง
ตื่นสายอ่ะ
สวนสัตว์จะปิด อ้าว
เรียบร้อย
เอียง
ไม่มี
จบแล้ว
คือมีแค่เสาร์อาทิตย์ จบ
มานั่งกันเต็มเลย
จริง
เพนกวินมันมีแค่ วันเสาร์อาทิตย์นะครับเป็นรอบบ่าย 3:30ซึ่งเรามาถึงนี้ก็บ่าย 3:30แล้ว ถึงแม้จะมีรอบเราก็ไม่สามารถดูได้อยู่ดี เฮ้ยนี่เราดูลิงก่อน เฮ้ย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  ไม่ได้ทำอะไรเลย ชุดไปแล้ว
แกหรือเปล่าที่ไปขอซื้อลูกชิ้นร้านข้างนอกกับไก่อ่ะ ใช่ไหมอันเดออันเดออันจะจะตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึงอันเดออันเดอคิดว่าสวยมากเหรอมาเดินโชว์เดินอะไรเนี่ย
คนสีชมพูสิ
เออ ทำไมเดินอย่างนี้ล่ะ
หลงฝูงเหรอ
เมื่อกี้เจอนกแล้วตัวหนึ่ง เจอแค่ตัวเดียว
จบแล้ว
นี่กระดูกหมูอ่อน
ตอนนี้คิวหมูเด้งเหลือนิดเดียวเอง
มันนอนอยู่ เห็นยัง
มองไม่เห็นเลย
นู่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมนี่มาดูนี่โอ้ตัวแค่นี้เอง ตัวเล็กมาก หลับจริงถึงเวลานอนเขาแล้ว
หลับอยู่
โอ้ย หมูเด้งมันหลับ <laughs> มันน่ารักเนอะ หมูเด้งหลับแล้วทุกคน นี่แม่เขาเหรอทำไมตัวเล็กจัง
เฮ้ย เขาตื่นเหรอ
ใครได้ ตูด
โอ้ยโดนเบียดโดนเบียด
ตอนนี้เราเห็นหมูเด้งแค่นี้แหละทุกคน <laughs> คนมันเยอะมาก แต่ตอนนี้หาพี่เต็นท์พี่กล้วยพี่นาวไม่เจอไปอยู่ไหนกันหมดแล้ว หลง อยู่คนเดียวตอนนี้ แล้วโทรศัพท์ ไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวนะโทรศัพท์อยู่กับพี่เต็นท์หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ทุกคน หาพี่เต็นท์ไม่เจอ พี่เต็นท์ไปไหน เราจะทำยังไงดีล่ะ
ได้ฟุตมาให้ทุก
พี่เต็นท์อยู่ไหนโทรศัพท์หนูอยู่กับพี่เต็นท์หรือเปล่า โทรศัพท์หนูอยู่กับพี่เต็นท์ปะ
หมดยางครบยังพี่อยู่ตรงไหน
โทรศัพท์หนู
โทรศัพท์น้องอยู่กับพี่เต็นป่ะ โอเคโอเคเดินมานี่
อยู่ใช่ไหม โทรศัพท์อยู่กับพี่เต็นท์ผมภูมิใจในตัวพวกคุณมาก
ผมเอา footage มาให้คุณเรียบร้อย
เราได้เจอหมูเด้งแล้ว
ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
เรามาถึงสวนสัตว์เขาเขียวแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้
ไม่ดูแล้ว
หาพี่เหรอ หาพี่เต็นท์เหรอ เฮ้ ขอบคุณนะคะ เห็นหมูเด้งยัง เห็นแล้วเหรอ อร่อยมากเลยเหรอ
หมูเด้งอร่อย สวยกว่าในคลิปอีก
จริงเหรอ โดนเด็กลุม พี่ไม่ใช่หมูเด้งนะคะ
<laughs>
พี่เด้งได้ ไปแล้วนะ
ไปนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอกัน เฮ้ย ช่องพี่ชื่ออะไรเหรอ พี่คนดังแต่ช่องพี่ชื่ออะไร พี่ ช่องพี่ชื่ออะไรอ่ะ
คุยกันมาเกือบ10 นาที
คุยกันมาเกือบ10 นาทีช่องพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ตอนนี้เราสำเร็จแล้วใช่ไหม
สำเร็จแล้วถือว่าเราถึงสวนสัตว์เขาเขียวแล้วเราจะไปไหนกันต่อก็ได้ตอนนี้ แต่จริงๆอยากไปดู
<laughs> น้องๆเนาะ
น้องๆตัวอื่นด้วยแต่ว่ามันฝนมันเราไม่มีรถกอล์ฟอะมัน
ใช่มันใหญ่มาก
ใหญ่มากอะ เราหารถกอล์ฟไม่ได้เลยเพราะว่าวันนี้
คิวเยอะมาก
คนเยอะมาก
ใช่ คิวเป็นร้อยเลยครับ
เราจะได้รถกอล์ฟประมาณ 4:30 แต่ว่าที่นี่ปิด 5 โมง
ใช่เพราะฝนกำลังจะตก
เพราะว่า อ๋อสวนสัตว์กำลังจะปิด
อ้าว
โอเคไป
นี่ครับป่ะ
เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า คือแต่งหน้าแต่งตัวมากะจะถ่ายรูปที่สวนสัตว์เขาเขียวแต่ไม่มี feel เลย ไม่มี feel เลย เพราะว่ามันร้อนมากนี่ขนาดใส่แบบเอี้ยมมาแล้วนะ ไปหาอะไรกินกันก่อน
คาปิบาร่า
ตัวใหญ่จัง ควายป่าอยู่กับนกยูงได้ด้วยเหรอ
ต้องมาทางนี้ลูก
นู่นนี่
ตอนนี้เราแปลงร่างแล้วค่ะ เรามาถึงที่ตลาดอะไรนะ
ตลาดประมงอ่างศิลาค่ะ
อ่างศิลา
โอเค เราจะมาซื้ออาหารทะเลไปกินที่วิลล่ากัน
อาหารทะเล บ้าน
ที่บ้าน
ของกินเยอะมาก
ปะ
จะพาดู
อยากเล่นนะครับอยากเล่น
มาก่อนได้เลยค่ะ ได้ปูแล้ว
ได้มากี่ตัว
5 ตัว
<laughs>
น่าจะอิ่ม เราได้น้ำจิ้มซีฟู้ด ไว้กินปูกับกุ้ง โอ้ น่ากินมากทุกคน หอมจัง ไอติมแถว เจอกันที่ที่พักแล้วกันเนาะ แบตจะหมดแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือเป็นยังไงบ้างคะหนุ่มๆ
สบายมากครับผม
หลับสบายไหมคะ
ครับ
ดูชีวิตมีความสุขจังเลยเนาะกล้วยเนาะ
ดูตาพี่ดิ
ดูยิงดึก พี่กุศาเป็นหอยแครงแล้ว
คือรู้สึกได้
ตอนนี้ถึงที่พักกันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลงที่พักแล้วก็ไปทำกับข้าวกินกัน ไม่ได้ทำหรอก เพราะว่าเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแค่กิน <laughs> เหลือแค่กินข้าวกัน ทริปนี้ไม่สบายนะคะทุกคน ร่างกายอ่อนแอ เย่ถึงบ้านแล้ว ไม่สบาย กล้วยซื้ออะไรมากินบ้างคะ
อุ้ยอาหารทะเล
ปลาหมึก กุ้ง อุ้ย หมูทอดกับน้ำจิ้มแจ่ว อูมามิ อร่อยไหม อู้ ของกินของเราวันนี้ แกงนี้เป็น introvert นะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยพูดกัน ไม่ต้องสงสัย ความจริงแล้วพวกเราเป็นเด็กเรียบร้อยมาก เรามากินข้าวกัน ว้าว กินปูก่อนนะ
นี่คือ วันที่จะกลับแล้วครับ ซึ่งเมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายอะไรกันเลย เพราะว่าเราแบบ รีบกินข้าวรีบทำนู่นทำนี่สรุปเมาครับ ทุกคนเมาหมด ก็เลยไม่ได้มีอะไรอัปเดต ไม่ได้กระโดดน้ำอะไรให้ดูทั้งนั้นแหละโอ้โหเมื่อคืนวุ่นวายจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะไปปลุกสาวๆเพิ่งตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราต้องเช็คเอาท์ออกนะครับ นี่คือ สภาพของคนป่วย คุณพลอย เป็นไงบ้างครับ โอ้โหตัวร้อนเลย วันนี้ เราจะอัปเดตในการพาเขาไปโรงพยาบาลด้วยนะครับ <laughs> ตะกี้เป็นสภาพของคนป่วยใช่ไหมวันนี้จะมา อันนี้เป็นสภาพของคนเมา ได้ข่าวว่าคนอ้วกแตกนี่ครับ
โอ้ยชักโครกด้วย
โอ้ย
ของจริง
ของจริงครับ กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ
พวกเรา
พวกเรากำลังจะกลับบ้าน
ใช่
ทำไมมาสี่เหลือสอง
อีกสองคนยังไม่ฟื้นครับ เรา
เออ
จะกลับกันแล้ว
ทุลักทุเลสุดๆเห็นไหม
ฟ้าฝนเป็นใจมาก
ใช่
ปิดทริปได้
เรา คนดูง่วงอยู่นะครับ
ตอนนี้เราขึ้นรถกำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนป่วย แล้วฝนก็ตกหนักมาก
น่ากิน มาดูสภาพของ นี่ก่อน
ข้างหลัง
อันนี้พี่เลี้ยงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นอ้วกค่ะ
พี่เลี้ยงเป็นอ้วกเหรอคะฝนตกหนักมากพนักงานบอกว่า ห้ามเข้าพัทยาเพราะว่า น้ำจะท่วมมิดคันเดี๋ยวเราต้องไปมอเตอร์เวย์ไปถึงไม่รู้จะได้เข้าบ้านก่อนหรือไปโรงพยาบาลก่อน
ท่วมแน่
เดี๋ยวไว้เจอกันที่นู่นแล้วกันทุกคนในกล้องมันดูเหมือนตกไม่หนักเลยอะ
ถึงบ้านแล้วทุกคน
ถึงบ้านแล้วไปหาน้องสาวกันเถอะ
พาไปดูลูกๆกัน
น้ำหวานอยู่ไหมนะ ว้าว คิดถึงแม่ไหมคะ คนสวย คิดถึงแม่ไหม หวานอยู่กับยายเหรอเหงาไหม คิดถึงพ่อไหม พ่อมาแล้วนะพ่ออยู่ข้างล่าง หวาน
ครูบาช่วย Moodeng ด้วย
หวาน อยู่คนเดียวทำอะไร คิดถึงแม่ไหมอ่ะ คิดถึงแม่ไหมคะคนสวย หวานหัวมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ดูหน้าดิ ทำเป็นอเซาะผัวชาวบ้าน หวาน <laughs> ตอแหล ตอแหลอีเมลก็เทย โอ้ย ตาย เดี๋ยวต้องกินข้าวก่อน
ใช่ครับแล้วเดี๋ยว
แล้วถึงจะไปบ้านนู้น
แล้วเราจะพา
ไปหาไข่ขาว
เราจะปิดคลิปนี้โดยการพาอีแม่ไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้วก็ไปหาไข่ขาวไปหาเด็กดำแล้วก็ไข่เจียวแล้วก็ไปโรงพยาบาล
ใช่ พาเด็กไปโรงพยาบาล ป่วยอีกแล้วป่วยอีกแล้ว
ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูไข่ขาวกับเด็กๆที่บ้านใหม่กัน